Good morning students in ประถม five สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ทุกคนนะคะ กลับมาพบกับวิชาภาษาอังกฤษของคุณ Kru Jee กันเลยนะคะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ อ่า Today we are going to learn about family and pets นะคะ เราจะเรียนในเรื่องของ family and pets นะ family ก็คือครอบครัว and pets ก็คือสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะคะ โอเค today นะคะ เราจะมาเรียนในเรื่องของคำศัพท์ก่อนละกันนะคะคำศัพท์พวกนี้นะคะอ่าคำแรกนะคะ repeat after me talkative talkative แปลว่าพูดเก่งนะคะอ่า next kind kind แปลว่า ใจดีนะคะ shy shy แปลว่า ขี้อายนะคะ clever clever แปลว่า ฉลาด หรือเก่งนะคะ friendly friendly แปลว่า เป็นมิตรนะคะ หรือเป็นคนที่มีอะไรคะ มนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะคะ กับทุกๆคนนั่นเอง sporty sporty แปลว่า สนใจกีฬานะคะอ่า funny funny แปลว่า ตลกนะคะ หรือสนุกสนานนั่นเอง hard working hard working แปลว่า ขยันนะคะ naughty naughty แปลว่า ดื้อหรือซนนะคะ artistic artistic แปลว่า เก่งศิลปะค่ะ โอเค let's study นะคะ เรามาเรียนกันเถอะนะคะ โอเค เรามาดูที่โครงสร้างนะคะ การแต่งประโยคนะ สิ่งที่เราเรียนมานะคะ หรือคำศัพท์ที่เราเรียนมานะคะ พวกนั้นนะเราเรียกว่า adjective เดี๋ยวเรามาดูกันคำว่า adjective เป็นอย่างไรนะคะ โครงสร้างการแต่งประโยคนะ จะประกอบไปด้วย subject นะคะ บวก verb to be นะคะ บวก adjective นะ subject คืออะไร subject ก็คือประธานของประโยคนะคะ ครูเคยสอนไปเมื่อครั้งที่แล้วแล้วประธานประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะ ทบทวนค่ะ ประกอบไปด้วย I you we They he she แล้วก็ it นะคะ หรือที่เป็นชื่อคนก็ได้ใช่ไหมคะ ชื่อสัตว์ก็ได้ใช่ไหมคะ อ่า เป็นต้น ในส่วนของ verb to be นะคะ มีอะไรบ้างคะ มี is am แล้วก็ are ซึ่งแปลว่าอะไรคะ เป็นอยู่ คือนะคะ และสุดท้ายค่ะ adjective ที่ครูได้กล่าวข้างต้นนะคะ แปลได้ว่า คือคำคุณศัพท์นะคะ เรามาดูกันสิคะว่าคำคุณศัพท์คืออะไรนะคะ คำคุณศัพท์ก็คือการบอกถึงลักษณะนะคะ คุณสมบัติของนามนะคะ หรือสรรพหรือสรรพนามค่ะว่าเป็นยังไงนะคะ เช่น good good คำนี้แปลว่าดีใช่ไหมคะ bad แปลว่าเลวนะคะ หรือว่าไม่ดีนะคะ new แปลว่าใหม่ hot แปลว่าร้อนนะคะ อ่า เช่นครูจะบอกว่าครูเนี่ยมีรถใหม่ หนึ่งคันนะคะ ครูก็ใช้คำว่าใหม่มาแล้วในการขยายในคำนามของครูก็คือรถนะคะ รถคันใหม่นั่นเองนะคะอ่าเป็นต้นนะ ทีนี้เรามาดูวิธีการดีกว่า เรามาดูตัวอย่างดีกว่า อันนี้นะคะ บทบาทสมมุติคนนี้ก็คือ teacher ก็คือคุณครู ส่วนคนนี้ก็คือลิซ่า คุณครูเขาจะพูดกับลิซ่าว่าอะไร เขาจะพูดถึงลิซ่าเนี่ยบอกถึงลักษณะของลิซ่า ว่าอย่างไรบ้าง ลิซ่าเป็นคนยังไงนั่นเอง เขาสามารถบอกได้ว่า she is friendly she is friendly หมายถึง เธอเนี่ยก็คือลิซ่าถูกไหมคะอ่าเธอเป็นผู้หญิงลิซ่าคือผู้หญิงนะคะ she is นะคะลิซ่าเนี่ยเธอเป็นคน friendly ก็คือเป็นมิตรนั่นเองนะคะอ่าเป็นมิตรกับทุกๆคนนะคะ ก็คือเข้ากับคนอื่นได้ง่ายนะคะ ประมาณนี้นะ นี่คือตัวอย่างการแต่งประโยคนะคะ เอาละค่ะ Let's practice นะคะ เรามาลองฝึกฝนนะคะ ดูกันสิคะว่า สิ่งที่เราได้เรียนมาเนี่ย เรามีความเข้าใจกันมากน้อยเพียงใดนะ อ่า อ่าก่อนอื่นเลยนะคะ เด็กๆเตรียมสมุดขึ้นมาทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ จากนั้นนะคะนักเรียนดูตัวอย่างของครูนะลูก ตัวอย่างของครู number one เนี่ยครูเอามาจากภาพนี้ ภาพนี้คุ้นๆไหมคะ ก็คือภาพคำศัพท์ใช่ไหมคะ รู้สึกว่าเป็นภาพคำศัพท์ภาพแรกเลยนะคะ ครูสามารถแต่งประโยคได้ว่า she is talkative She is talkative หมายถึงอะไรคะ แปลว่าเธอเนี่ยทำไมคะ เป็นคนที่พูดเก่งเลย แสดงว่าคนที่ครูหมายถึงคือใคร หมายถึงคนคนนี้ใช่ไหมคะอาครูก็เลยใช้ she ใช่ไหมอ่า she is talkative นะคะ เธอคนนี้เนี่ยพูดเก่งเลย คนนี้ทำไมคะ ตามไม่ทัน ยังงงอยู่เลย ไปถึงไหนแล้วนะคะอ่าสิ่งที่นักเรียนจะต้องทำก็คือ ให้นักเรียนนะคะอ่าสักครู่นะคะ ให้นักเรียนนะ ย้อนกลับไปดูที่คำศัพท์พวกนี้ค่ะ talkative นะก็คือ number one นะคะส่วน number two ก็คืออะไรคะ kind อ่านักเรียนก็แต่งประโยคจากคำว่า kind มานะคะ ไปจนถึงอะไรคะ สุดท้ายเลยค่ะ ที่คำว่า artistic นะคะ นักเรียนก็จะได้ทั้งหมดกี่คำคะนับพร้อมกันค่ะ อ่า นับตั้งแต่ number one นะคะ อ่ะ เดี๋ยวครูทำสไลด์ใหญ่แล้วกัน อ่ะ number one two three four five six seven eight nine and ten แสดงว่าเรามีทั้งหมดกี่ข้อคะสิบข้อใช่ไหมอ่ะ อันนี้ตัวอย่างคือไปแล้วหนึ่งข้อ ใช่ไหมคะ ก็คือข้อที่หนึ่งที่ครูเขียนไป นักเรียนไม่ต้องวาดรูปนะคะ นักเรียนเขียนประโยคไปได้เลย เขียนบรรทัดเดียวค่ะ number one แล้วก็แต่งประโยคไปค่ะ she is talkative นะคะ เราก็ดูภาพแล้วก็มาแต่งประโยคนะ อ่า ไปจนถึงอะไรคะ write number one ไปจนถึง number ten นะคะ เอาละค่ะงานของเราก็มีแค่นี้ค่ะสำหรับคาบเรียนนี้นะคะ หากนักเรียนมีข้อสงสัยประการใดนะคะ ช่องทางการติดต่อก็ยังคงเหมือนเดิมค่ะ ที่ชื่อเพจว่า Easy English with Kru Jee นั่นเองนะคะ สามารถเข้าไปกดไลค์กดแชร์นะคะ กลับไปสามารถมีอะไรนะคะ สามารถสอบถามได้เลยนะคะ ในเพจหรือในไลน์ส่วนตัวใน Facebook ส่วนตัวครูก็ได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนักเรียนทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่เข้าเรียนมาจนถึงณตอนนี้เลยค่ะ โอเค see you next week. Bye bye.